เข็มรุจิรา โพสต์ฟาดเรื่องเพื่อนแท้คนแห่โยงปมร้อนสาวคนใหม่ จิน ทำเอาโซเชียลร้อนฉ่าขึ้นมาอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวเข็มรุจิรา ที่ล่าสุดได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเข็มเข็มเพื่อเตือนสติถึงประเด็นเพื่อนแท้ คนที่กล้าเตือนกันอย่างจริงใจ โดยเข็มรุจิราได้เผยไว้ว่า มิตรแท้คือคนที่กล้าเตือนกันอย่างจริงใจ กล้าที่จะเตือนในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเตือน สิ่งที่คนอื่นเพิกเฉยและในขณะที่เพื่อนบางคน พร้อมเห็นเราจมน้ำต่อหน้าต่อตา แต่มิตรที่แท้เขาจะดึงจะฉุดกระชากลากถูให้เรามีชีวิตรอดให้ได้ มิตรแท้ คือคนที่กล้าเตือนในสิ่งที่ถูกและผิด และอยู่ข้างเราเสมอแม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเรา งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กันยกใหญ่ ซึ่งหลายคนโยงไปถึงปมร้อนเพื่อนสนิทของเธอที่ถูกโยงว่าเป็นสาวคนใหม่ของไฮโซหนุ่ม จินจรินสามีหนิง ปณิตาอีกด้วย